สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านรีวิวนะคะ จะมาทำน้ำปั่นมะม่วงเบาค่ะ ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือมะม่วงเบานะคะ ปอกเปลือกออกก่อนนะคะ อันที่จะเอามาปั่นนะคะ แก้วหนึ่งก็ประมาณ 1-2 ลูกก็พอนะคะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็โซดา แล้วก็มีเกลือค่ะ ค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ 2 ลูกนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ อย่าเอาที่ติดเมล็ดมานะคะ มันจะทำให้ฝาดนะคะ เอาใส่ในโถปั่นเลยค่ะ ค่ะ มะม่วงเบามันจะเปรี้ยวมากนะคะ จริงๆใช้สักประมาณ1ลูกก็ได้ค่ะ ถ้าเราใส่เยอะมันก็ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เติมเกลือนะคะ เพื่อตัดรสเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ถ้ามะม่วงเปรี้ยวมากอาจจะต้องใส่น้ำเชื่อมเยอะหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็จะเพิ่มรสหวานด้วยค่ะ ตามด้วยโซดา 3 ออนนะคะ โซดาจะช่วยเพิ่มความซ่าค่ะ ถ้าใครชอบแบบซ่ามากก็อาจจะเติมเยอะนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งบดตามลงไปค่ะ เติมน้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ พอปั่นเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราก็ชิมรสนะคะ ถ้ามันขาดรสอะไรก็สามารถเติมลงไปแล้วก็ปั่นให้มันเข้ากันอีกรอบก็ได้นะคะ ค่ะ พอเราปั่นเสร็จนะคะ ก็เทใส่แก้วค่ะ ก็จะได้น้ำปั่นมะม่วงเบาที่รสชาติซ่าๆเปรี้ยวๆนะคะ มีความหวานนิดๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ช่วงนี้มะม่วงเยอะค่ะ อาจจะลองใช้มะม่วงแบบอื่นก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ